เข้าสู่ช่วงจับประเด็นร้อนกันครับ ประเด็นร้อนๆในวันนี้ที่เราจะมาตอบโจทย์กันกับรายการ SME ตอบโจทย์ คือเรื่องราวของการทำธุรกิจและมาถอดรหัสกันบนโลกออนไลน์กับ เซตามอล ดอท คอม ครับ วันนี้ผมเชิญผู้จัดการฝ่ายพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ของบริษัทเทเลอินโฟมีเดียจำกัดมหาชน คุณทรงวุฒิพระอบทองวิเศษมาไขข้อข้องใจเหล่านั้นกันครับ สวัสดีครับคุณทรงวุฒิครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับก็คงจะต้องทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าเซตามอล
ครับครับ
ดอท คอม คืออะไร บางคนรู้จักชื่อเทเลอินโฟมีเดียอยู่แล้วผู้ที่ให้บริการ
ครับ ครับ ครับครับ
Yellow Pages นั่นเอง
ใช่ สมุดโทรศัพท์หน้าเหลือง
สมุดโทรศัพท์หน้าเหลืองที่เรารู้จักกันดีนั่นเองนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันมาสู่ เซตามอล ดอท คอม ได้ยังไงครับคุณทรงวุฒิครับ
อืม จริง ๆ แล้วเรื่องนี้มีที่มาที่ไปนะฮะ
ครับ
ก็คืออ่าสมุดโทรศัพท์หน้าเหลืองเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็คือเราขายโฆษณาสินค้าให้กับ advertiser นะฮะ advertiser ซึ่ง
ครับ
แทบทั้งหมดในสมุดโทรศัพท์หน้าเหลืองเนี่ยคือ เอส เอ็ม SME ทั่วประเทศ
อืม เอสเอ็ม
อ่า
อี ก็จะมาซื้อหน้าโฆษณา
มาซื้อหน้าโฆษณา
ในสมุดโทรศัพท์หน้าเหลืองนั่นคือนั่นคือการซื้อขายในอดีตที่เป็นอย่างนั้นมาตลอดกว่ายี่สิบ
ในสมุดหน้าเหลือง ใช่เพราะ
ปีครับ
ใช่ เพราะในอดีตเนี่ยคือเราไม่มีอินเทอร์เน็ต
ครับ
ใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วทีนี้พออินเทอร์เน็ตเริ่มเริ่มลุกเข้ามาแล้วทุกคนใช้อินเทอร์เน็ตหมด
อืม ครับ
อ่าพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไป
อื
พอพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปเนี่ยปรากฏว่า
ม
SME ส่วนมากในประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่มีเว็บไซต์
ครับ ครับ
ย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยเราก็เลยสร้างเว็บชื่อ
ครับ
ที วาย พี ไลฟ์ ดอท คอม ขึ้นมา
ทีวาย พี นะ
ที วาย พี ไลฟ์
ไลฟ์ ดอทคอมอืม
ดอทคอม นะฮะขึ้นมาเพื่อที่จะนำเสนอสินค้าตัวหนึ่งที่เรียกว่า landing page ให้กับให้กับผู้ประกอบการ
ครับ
SME
landing page นี่หมายถึงเป็นยังไงครับ
landing page เนี่ยเป็นเว็บเป็นเป็นหน้าหน้าหนึ่งที่เป็น
ครับ
informative เว็บไซต์เออ
อ๋อ ให้ข้อมูล
ซึ่ง ให้ให้ข้อมูลว่าธุรกิจนั้นเนี่ยขายสินค้าอะไร
ครับ
ขายสินค้าอะไรที่ติดต่อได้ยังไงมีติดต่อได้ที่ไหนใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วเราก็พัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมาที่สามารถใช้
ครับ
VoIP ได้
ครับ
ก็คือลูกค้าที่ใช้เว็บไซต์เนี่ยสามารถกดคุยกับผู้ประกอบการได้
อ๋อ ครับ
ถ้าผู้ประกอบการออนไลน์อยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอตัวตัวเว็บไซต์ตัวนี้แล้วก็แล้วก็สินค้าตัวนี้เราใช้งานอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ตรงเนี้ยเราไม่ SME เนี่ยไม่สามารถที่จะซื้อซื้อขายสินค้าได้ ก็คือสามารถดูได้อย่างเดียวแล้วก็โทรต้องโทรไปสั่งซื้อ
อืม ครับ คือไม่สามารถที่จะซื้อบนโลกออนไลน์ได้
ใช
เพราะแค่คุยโต้ตอบกันอย่างเดียวแค่นั้นเอง
่
คือพอจะซื้อปั๊บก็ต้องยกหูโทรศัพท์คุยกัน
ใช่
ก็กลายเป็นออฟไลน์เหมือนอดีตแล้ว
ใช่ ก็ก็อ่าการซื้อขายจริงๆ
อ๋อ
ก็ยังออฟไลน์อยู่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอ่าเราก็มีแนวความคิดขึ้นมา เฮ้ย ถ้าเผื่อเราสามารถบริษัทเราเนี่ยสร้างเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซขึ้นมาทำ payment gateway แล้วก็มีบริการอ่าทำ
อืม ครับ
order processing ให้กับ SME เหล่านี้เนี่ย
โอ้ ฮะ
อ่าเราก็เลยคิดค้นสินค้าตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นสินค้าออนไลน์ใช่ไหมฮะทีนี้มันก็เป็นแนวแนวความคิดที่ว่าเราสร้าง
ครับ ครับ
เซตามอล ดอท คอม ขึ้นมา ทีนี้เซตามอล
อืม
ดอท คอม เนี่ยก็ต้องเล่าให้ฟังอีกว่าตัวเว็บไซต์เราเนี่ยก็จะมีหลาย business model
ครับ
โดยที่โมเดลแรกที่ที่วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นโมเดลที่เป็น trading โดยที่เราทำ online store ขึ้นมา
เป็นเหมือนกับเป็นช็อปหรือว่าเป็นร้านค้าขึ้นมาร้านหนึ่งอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
เป็น shopping mall เหมือน เหมือน
เหมือนห้างสรรพสินค้าอืมถ้าผมจะพูดว่าเป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์ก็คงจะไม่ผิดนะถูกไหมครับ
เหมือนห้างสรรพสินค้าใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็สร้างห้างสินค้าออนไลน์ทีนี้พอเราสร้างขึ้นมาเราอ่าทางทีมงานผม
ครับ
รวมถึงผู้บริหารเนี่ย
อืม
ก็มาก็เราก็มาคิดถึงว่าเฮ้ยเราจะมีกลยุทธ์ยังไงมีมีจุดเด่นยังไงให้เว็บไซต์เราดีเสร็จแล้วเราอ่า
อื ม
เราก็จากการทำงานของของของทางทีมงานผมและการขายสินค้าออนไลน์เนี่ยเราพบว่ามีสินค้าประเภทหนึ่งที่คนซื้อเนี่ยอยากซื้อแต่แต่หาซื้อไม่ได้หรือหา
ครับ ครับ หาซื้อไม่ได้
หาซื้อยากไม่ใช่หาซื้อไม่ได้หาซื้อยาก
อ๋อ สินค้าเฉพาะสินค้า
นั่นคือ
unique
ใช่สินค้าเฉพาะสินค้า unique
จะเฉลยแล้วใช่ไหมคืออะไร
<laughs> ก็จะจะเฉลยแล้วฮะว่าเป็นสินค้าอะไร
<laughs> อะไรฮะ
สินค้านั่นก็คือสินค้า โอท็อป
สินค้า โอท็อป
ใช่
ซึ่งมันจะมีเฉพาะเวลามีงานมีเทศกาลหรือว่าตามศูนย์แสดงสินค้าต่างๆคุณถึงจะมีโอกาสเข้าไปซื้อสินค้า
ใช่ครับ ใช่
โอท็อป
ใช่ครับใช่
นี่เองคือจุดเริ่มต้น
นี่เป็นจุดเริ่มต้นในในในการสร้างความแตกต่างที่เราจะ
อื
differentiate เราจากเว็บไซต์อื่นๆครับครับครับได้
ม อ่ะเราหยุดเรื่องสินค้า โอท็อป ไว้นิดนึงก่อนนะ กลับมานี่คือที่มาของเซตามอ
ใช่
สร้างพื้นที่บนโลกออนไลน์ให้กับผู้ประกอบการโดยเฉพาะ
สร้างพื้นที่ ใช่
SME และคนที่ซื้อโฆษณาในสมุดหน้าเหลืองอยู่แล้วบอกอ้าวอย่ากันนั้นเลยคุณได้โฆษณาที่เป็น
ใช่
paper ด้วยคุณก็ได้โฆษณาที่เป็นออนไลน์ด้วยอาจจะเป็นแพ็กเกจพ่วงกันไปก็ว่ากัน
ใช่ ใช่ก็เป็นอันนั้นเป็นแพ็กเกจโฆษณาแล้วเราก็จะมีแพ็กเกจที่ทำ
อืม
online store
ครับ
ขายสินค้าบริการถ่ายรูปสินค้าเอาคอนเทนต์ขึ้น
ทีนี้จริงๆแล้วมูลค่าในการซื้อขายสินค้าบนโลกออนไลน์มันมันสูงขนาดถึงขนาดที่เรียกว่า SME จำเป็นที่จะต้องขายสินค้าบนโลกออนไลน์แล้วเหรอครับในปัจจุบัน
อืม คือข้อมูลนะปีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะฮะตอนตอนนี้นี่มูลค่าการซื้อขายของของอีคอมเมิร์ซนี่อยู่ที่
ครับ
เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
โอ้หมายถึงในบ้านเราเอง
เฉพาะในบ้านเฉพาะในประเทศไทยนะฮะ
เฉพาะในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ โอ้โหคุณผู้ชมตัวเลขสูงมากเจ็ดหมื่น
ใช่อันนี้
กว่าล้านนะไม่ธรรมดา
ใช่อันนี้เป็นตัวเลขที่ที่ทุกคนอาจจะไม่รู้
ครับ
นะฮะแล้วก็
เซอร์ไพรส์มาก
แล้วก็ออน online store ที่ทุกคนที่ที่มีอยู่ในประเทศไทยตอนนี้มีอยู่ประมาณอ่าห้าห้าแสน online store เฉพาะเฉพาะในประเทศไทยนะฮะ
คือเรียกว่าห้างสรรพสินค้า
ก็คือร้านค้าออนไลน์ใช่
ที่อยู่บนโลกออนไลน์เหรอ มีห้าแสน shop เลยเหรอฮะโอ้โหเยอะมาก
ใช่ แล้วแล้วข้อมูลเนี้ยคือยังไม่รวมที่อ่าผู้คนที่ขายสินค้าผ่าน Facebook
ขายกันเองบ้างอะไรบ้างอ่า
อ่าใช่ผ่าน Instagram หรือผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆนี่ก็ยังไม่ได้รวมนะ
ยังไม่ได้รวมตรงนั้นอันนี้คือ shop ที่เป็นร้านจริงๆ
ใช่ ใช่
ที่เป็นเว็บเพจอยู่บนโลกออนไลน์จริงๆ
ใช่ครับใช่
แสดงว่ามูลค่ารวมในตลาดทั่วโลกนี่ในต่างประเทศกันเขาซื้อขายกันเป็นเรื่องปกติแล้วใช่ไหมตอนนี้
ทั่วโลกเป็นเรื่องปกติแล้วฮะ
แต่ว่าผมจำได้ว่ายุคหนึ่งสมัยหนึ่งคุณผู้ชมอาจจะเคยมีประสบการณ์เลวร้ายมาก่อน <laughs> ผมก็เคยมีประสบการณ์เลวร้ายมาก่อนการซื้อขายสินค้าบนโลกออนไลน์มันไม่ได้มีความน่าเชื่อถือเหมือนปัจจุบันสมัยก่อนนี้มันมันคือเราไม่มั่นใจแล้วอะอาจจะเราบางคนบอกต้องจ่ายเงินก่อนบางคนบอกว่าเอ้ยไม่ได้หมูไปไก่มาสิต้องแลกเปลี่ยนกันตรงนั้นมันเคยเกิดขึ้นในอดีตเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเหรอ
<laughs> อา ครับครับ ครับ อาครับครับ มันเคยเกิดขึ้น ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วครับเพราะว่าผู้ประกอบการทั้งทอ่า เราจะมีคนกลางอย่างเช่น XETAMALL dot com เอยหรือเว็บไซต์อื่นๆที่เราสร้าง
ครับ
payment gateway ขึ้นมา
อืม
เราเป็นเราเนี่ยจะเป็นคนกลางในการ verify ตัว order ก็คือต้องชัดเจน
สมมุติผมเป็นคนซื้อ
ต้องชัดเจนทั้งผู้ซื้อผู้ซื้อไม่ได้ขโมยบัตรเครดิตคนอื่นมาซื้อนะ
อ๋อ เอออะไรอย่างเงี้ย ไอ้ ไอ้ตรงนี้
อ่า
ตรงนี้มันต้องมีระบบใช่ไหมครับ?
อันนี้จะมี เราเราก็จะมีระบบ fraud ที่ที่คอยตรวจสอบ fraud
ครับ
ซึ่งเราเป็น partner กับแบงก์อยู่
ครับ
แล้วนอกนอกจากนี้นี่ก็คือเรามีการทำ order processing คน
อืม
คนซื้อเนี่ยสามารถชำระเงินผ่านบัตรเครดิตได้ หรือผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสผ่านแบงก์ธนาคารต่างๆได้
อืม ผม ผมเป็นคนซื้อ
ครับ
ผมจะได้สินค้าแน่ๆอ๋อ
ผมได้สินค้าแน่ๆฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ลูกค้ามั่นใจเนี่ยคือเราก็ต้องมีทีมงานที่เป็น
ครับ
customer service
อืมมีส่วนที่บริการลูกค้าด้วย
ก็คือ ใช่อย่างสมมติว่าถ้าคุณชำระเงินเข้ามาแล้วเนี่ยทีมทีมงานที่เป็น customer service ของเราเนี่ยก็จะโทรกลับไปอ่าว่า
อ๋อใช้โทรเลยทีนี้
ใช่ใช่ใช่
จะได้ยินเสียงเลยคือไม่ต้องกลัวแล้วว่าไม่
ใช่ได้ยินเสียงเลย
ไม่รู้เรื่องว่าคนซื้อขายสินค้ากัน
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็โทรไปบอกว่าได้รับได้ได้รับเงินรับชำระแล้วแล้วทางเราเนี่ยก็จะอัปเดตว่าตอนนี้status
ครับ
การส่งสินค้าไปถึงไหน
อาจจะต้องมีการกำหนดวันว่าจะจัดส่งให้ได้ภายใน สาม วัน เจ็ด วันก็ว่ากันไปอ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่
ตรงนี้มัน มันต้องผ่านขวากหนามมาพอสมควรนะผมว่า จากสมัยก่อนที่คนอาจจะไม่เชื่อถือในการจ่ายเงิน
ผ่านขวากหนาม
แล้วอันนี้คือต้องจ่ายเงินก่อนแน่
ใช่
ๆ อันดับแรก เพราะยังไงเสียเจ้าของสินค้าก็ไม่ส่งสินค้าไปก่อน
ใช่ต้องจ่ายต้องชำระเงินก่อน <chuckles> ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับ
ก็ต้องชำระเงินเข้ามาก่อน
ก็ต้องชำระเงินก่อน แต่ด้วยระบบ Payment Gateway ที่ทางสถาบันการเงินเขาค่อนข้างมี มีประสิทธิภาพ
มีประสิทธิภาพขึ้นจากจากในอดีต
ตอนนี้ก็เลยทำให้การซื้อขายมันค่อนข้างมีตัวเลขที่สูงขึ้นกว่าในอดีต
ก็สูงขึ้นแล้วก็พฤติกรรมของผู้บริโภคทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไปจากแต่ก่อนเนี่ยจะใช้วิธีโทรแล้วก็โอนเงินส่งสินค้าใช่ไหมครับตอนนี้คนเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นอย่างอย่างตัวผมเองเนี่ยในในในอดีตที่เคยสั่งซื้อของแล้วใช้บัตรเครดิตซื้อ
อืม ครับ อืม
ซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยครั้งแรกๆผมก็กลัวเหมือนกัน
ใช่ไหม
พอได้สั่งซื้อไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย
กลัวถูก hack กลัวอะไรบ้าง
อ่ากลัวถูกแฮกกลัวกลัวโกงอ่ากลัวผู้คนขายกลัวกลัวกายจ่ายแล้วไม่ส่ง
รหัสใช่ไหม เออกลัวจ่ายแล้วไม่ส่ง อะไรอย่างเงี้ยนะ ครับ
พอเราได้ซื้อกับเว็บไซต์ที่ที่เราเชื่อถือได้อย่างเงี้ย
อืม
อ่าเราก็เริ่มซื้อสั่งสินค้าขึ้นเรื่อยๆสินค้าบางอย่างสั่งจากต่างประเทศบ้างสั่งในเมืองไทยบ้าง
อืม สมัยก่อนผมจำได้ถ้าซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ย ผมต้องวิ่งไปจ่ายเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม
ต้องโทร เอ ที เอ็ม
<chuckles> แล้วเอาสลิปมา แล้วแฟกซ์
แล้วแฟกซ์
ไปให้ผู้ขาย กว่าผมจะจบกระบวนการซื้อสินค้าในวันหนึ่งก็ไม่มีเวลาจะทำ
ใช่
เพราะบางทีเราต้องเดินทางไปนู่นมานี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ซึ่งเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
โลกทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไปครับเปลี่ยนไป
เซต้ามอลทำยังไงให้คน คนเชื่อถือ ถ้า ถ้าพูดถึงตัวเว็บไซต์ ซึ่งเราเองเป็นตลาดหรือเป็นห้างสรรพสินค้าที่จับต้องไม่ได้แต่มันอยู่บนโลกออนไลน์หมายความว่าการสร้างความน่าเชื่อถือของเซต้ามอลนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับครับ ใช่ครับใช่ก็ตอนนี้เนี่ย XETAMALL เองเนี่ยเราได้ license จากจากธนาคารแห่งประเทศไทยในการเป็นผู้รับชำระเงินแทนแทนอ่า
อืม ครับ
SME หรือแทนแทนลูกค้าที่ที่เจ้าของสินค้าใช่ใช่ครับแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็เป็นบริษัทในเครือ
แทนเจ้าของสินค้าเจ้าของผลิตภัณฑ์อืม
InTouch เออนะฮะอ่า
โอ้อันนั้นไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแกร่งแน่นอน
ใช่นี่คืออินทัชและไทยคมเสร็จแล้วทีนี้ก็บริษัทเราเนี่ยก็ก่อตั้งมากว่า
อืม ครับ
สามสิบ ปีแล้วดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องที่จะโกงหรือหรือเรื่องความน่าเชื่อถือนะฮะอืม
อืม อืม อืมเพราะจริงๆแล้วด้วยด้วยแบรนด์มันมีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ทีนี้ณปัจจุบันนี้ XETAMall เปิดให้บริการมากี่ปีแล้วนะฮะ
ตอนนี้เราเปิดให้บริการมา หนึ่ง ปีหนึ่งปีพอดี
หนึ่งปีเป็นยังไงบ้างผลตอบรับที่ผ่านมา
ผลตอบรับก็
สินค้าเยอะไหมคนซื้อขายสินค้ากันมากขนาดไหนแล้ว
ตอนนี้สินค้าเนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เอส เค ยู นะฮะซึ่งหนึ่งหมื่นสองพันชนิด
โอ้โหถือว่าเยอะนะครับหมื่นกว่า
ใช่ แล้วก็จะแบ่งเป็นสินค้าประเภท ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าของใช้นะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็จะมีสินค้าแฟชั่นด้วย ก็อย่าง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 ที่เห็น
อ๋อที่เห็นในภาพนี้
อย่างที่เห็นในภาพใช่ครับ
เอานี่นี่หน้าจอสดๆเลยครับคุณผู้ชมครับนี่คือหน้าจอของ
อ่ะ
เซตามอล ดอท คอม
ใช่ครับใช่
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ จริงๆ เรามีสินค้าทุกๆ หมวดหมู่นะฮะที่ที่ขายในเว็บไซต์เราอ่า
อืม ผมมักจะเห็นคนเข้าใจว่าการซื้อขายสินค้าบนโลกออนไลน์มันจะมีราคาที่ถูกกว่าขายออฟไลน์จริงหรือเปล่าฮะ
อันนี้อันนี้มันเป็นพฤติกรรมผู้บริโภคออนไลน์หนึ่งสินค้าต้องถูกกว่า
อื
เพราะว่าอะไร
ม
เพราะว่าในในโลกออนไลน์เนี่ยแค่คุณเข้าไปใน Google ใส่ชื่อสินค้าใส่ราคาปุ๊บ คุณสามารถเปรียบเทียบราคาได้เลยว่าเว็บไซต์ไหนขายได้เท่าไหร่
มันจะคุณจะคุณจะเปิดสักกี่หน้าจอคุณก็เที่ยวได้หมด
ใช่ใช่สินสินค้าที่เหมาะจะขายออนไลน์นี้เป็นสินค้าที่อ่าต้อง unique
อืมยูนิค
อ่า ถ้าถ้าเป็นราคาถ้าเป็นสินค้าที่มีขายอยู่หลาย ๆที่เนี่ย
ที่เป็นแมสทั่วไปล่ะเออ
ที่เป็น mass ทั่วๆไปเนี่ยอาจจะต้องถูกกว่า
ต้องอันนี้ต้องมาสู้กันด้วยราคาละ
ที่อื่น ต้องสู้กันด้วยราคาแล้ว
อืมถ้าคุณไม่ unique คุณต้องสู้ด้วยราคา
ใช่หรือสินค้าอีกประเภทหนึ่งก็อาจจะสินอาจจะเป็นสินค้าที่คนเนี่ยแบบเขินหรืออายที่จะเดินไปซื้อที่ร้าน
อ๋อสินค้าทางเซ็กส์หรือว่าทางเพศอะไรพวกนี้
สินค้าบางประเภท ใช่
หรืออาจจะเป็นอะไรที่อาจจะแปลก
ๆอาจจะแปลกจน
ที่ที่ไม่ที่ไม่กล้าเอ่ยปากเพื่อจะซื้อโดยตรง
ที่จนไม่กล้าเออ ใช่ใช่
อ๋อ
เออเช่นอ่าอาเดี๋ยวต่อไปนะฮะอาจอาจจะนำมาขายเช่นแบบสินค้าแบบที่ตรวจครรภ์หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมเพราะจริงๆแล้วถ้าเดินไปที่ห้างสรรพสินค้ามันไปซื้อมันก็จะลำบากนิดนึง
น้องๆผู้หญิงก็อาจจะลำบาก
จะขวยเขินกันอยู่อ๋อพวกนี้ก็คือสินค้าที่น่าจะขายได้ดีทางโลกออนไลน์
<chuckles> ใช่ๆ
แล้วแล้วส่วนใหญ่ตอนนี้จำนวนผู้ที่ซื้อขายสินค้าสินค้าประเภทอะไรที่ขายดีมากๆแล้วก็อยู่ในหมวดหมู่ไหนอย่างไรฮะ
อืม ยังสินค้าที่ขายได้มากที่สุดถ้าถ้าเป็นตาม
ครับ
res- ตามตามข้อมูลที่ track ของของอ่าสำนักงานสถิตินะฮะก็จะเป็นสินค้าแฟชั่นมาเป็นอันดับหนึ่งนะฮะแล้วก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เป็นอันดับสองแล้วก็สินค้าอิเล็กทรอนิกส์
ครับ อื ม ครับ มีมีมีการวิเคราะห์ไหมว่าทำไมมันถึงเป็นสินค้าประเภทสองสามหมวดหมู่นี้ฮะ
สินค้าแฟชั่นนี่เนื่องจากว่า movement สินค้ามันสูงนะเออนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่มีสินค้านำเข้ามาจากต่างประเทศ
อ๋อ ครับ
แล้วเวลาที่ที่ที่ track ข้อมูลกันเนี่ยเขาจะ track ข้อมูลทั้งในกรณีที่อ่าไม่ไม่ได้มี transaction ผ่านธนาคาร
อืม
โอนเงินกันอะไรกัน
อืม
มันก็จะเป็นค่าที่เขาประมาณการขึ้นมาแต่อย่างถ้าในในในตัวเว็บไซต์ของของทาง XETAMall เองเนี่ย
ครับ
สินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้า โอท็อป โดยโดยเฉพาะสินค้าที่เป็นของกิน
อ๋อ พูดถึงโอท็อป
นะ
อ่าเรามาว่าถึง โอท็อป กันบ้างถ้าทางคุณทรงทรงวุฒิอยากจะคุยเรื่อง
ฮะฮะ
โอท็อป แล้ว โอท็อปนี่ถือว่าเป็นการเพิ่มรายสินค้าของเซตามอลใช่ไหมฮะ
อ่าครับครับ ถือว่าเป็นการเพิ่มรายสินค้าของเซ็นทรัลมอลล์ฮะถ้าให้พูดตามตรงเนี่ยอ่า ตัว โอ ท็อป เป็นเป็น strategy แรกแต่ไม่ใช่แต่แต่ไม่
อ๋อ หมายถึงเราคิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่คิดตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ยังไม่ก่อตั้งเว็บไซต์เลยว่า โอ ท็อป เนี่ยจะต้องเป็นจะต้องเป็นกลุ่มสินค้าที่เราจะต้องเข้าไปเจาะ
เพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็น โอ ท็อป
หนึ่งผู้ประกอบในผู้ประกอบการเนี่ย สามารถขายสินค้าได้แค่ตอ่าตอนที่เราศึกษานะฮะ
ครับ
ตามงานอีเวนต์ต่างๆใช่ใช่ถ้าถ้าเขาต้องการที่จะขาย
ใช่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ งานนิทรรศการตามศูนย์การแสดงสินค้าต่างๆเท่านั้นเองปีหนึ่งอาจจะได้สักสองสองงานสามงานเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ใช่ครับแล้วก็
ครับ
นอกเหนือจากนั้นละนอกเหนือจากที่เขามาออกงานออกบูธหรืออะไรต่างๆแล้วเขาก็ต้องกลับกลับจังหวัดเขาหรือกลับตำหรือกลับตำบลเขา
กลับบ้านไป ทำนาทำไร่ทำสวนแล้วทีนี้ว่าของที่ทำก็ไม่จะขายใคร
ใช่หรือหรือ ใช่หรือขายหรือขายในท้องถิ่นซึ่งของในท้องถิ่นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ในท้องถิ่นก็รู้สึกเฉยๆไม่ได้ต้องการอะไรคนที่ต้องการเนี่ยอยู่ที่ถิ่นอื่น
อ๋อ อืม ก็ต้องรอคนขับรถมาเที่ยวถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็จะง่ายหน่อย
ใช่ใช่เสร็จแล้วทีนี้
อืม
เราเราก็มีการศึกษากันว่า
ครับ
โหพองาน โอ ท็อป ทีเนี่ยคนผู้ซื้อก็จะจ้องตารองานมาก
แสดงว่าตอนที่คิดทำเซตามอลก็ต้องคิดไว้ก่อนแล้วว่าจะขายอะไรถูกไหมฮะจะเอาสินค้าอะไรมาเป็นธงรบในการทำสนามรบครั้งนี้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ๋อก็เลยคิดถึง โอ ท็อป
เราคิดถึง โอ ท็อป เราคิดถึง SME ที่ที่ เป็นที่ไม่มีเวลาทำเว็บไซต์หรือไม่รู้วิธีการทำการตลาด
อื ม ครับ
อืมเราคิดถึงอยู่สองกลุ่มนี้อ่า
แต่จริงๆแล้วจริงๆแล้วก็ไม่ใช่สินค้า โอ ท็อป ที่ขายในช่วงแรกๆของการเปิดเซตามอลใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่
ทำไมมันถึงไม่ได้กลายเป็น โอ ท็อป ล่ะครับ
เพราะว่าสินค้าที่เข้ามามันต้องเป็นสินค้าที่โบรให้เว็บไซต์อ่าเป็นที่รู้จักอืม
อ๋อคือถ้าจะเอา
ฮะ
โอ ท็อป เอาผ้าไหมหรือว่าจะเอาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นมันอาจจะยากหน่อย
ใช่ของ ใช่ใช่
อันนี้เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดด้วย
นี่เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดอย่างหนึ่ง
อืมต้องเอาสินค้าที่มันขายง่ายขายคล่อง และคนต้องการเยอะๆ
ใช่ ใช่ใช่
อะไรประมาณนั้นเริ่มเริ่มเริ่มเอา โอ ท็อป เข้ามาจริงๆนานหรือยังครับ
เริ่มเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วฮะอืม
อืม
ก็คือเราไปร่วมงาน
ต้องไปดีลอะไรยังไงกับใครไหมครับ
เราไปร่วมงาน โอ ท็อป Mid Year เราก็เป็น partner กับอ่าเว็บไซต์ไทยตำบล ดอท คอม ร่วมกับกรมพัฒนาธุรกิจเอ้ยไม่อ่าพูดผิดนะฮะกับอ่ากรมการพัฒนาชุมชน
ครับ ครับ
เราก็เป็น partner กับเว็บไซต์อ่า โอท็อปทูเดย์ ดอท คอม
อ๋อจริงๆ โอ ท็อป เขามีเว็บไซต์ของเขาอยู่แล้ว
เขามีเว็บไซต์ของเขาอยู่แล้ว
ก็คือโอ ท็อป Today ซึ่งอันนี้เป็นภาครัฐทำใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นเว็บไซต์ของภาครัฐฮะโดยที่
อืม
ตัวตัว Engine ข้างในที่ใช้ในการซื้อขายต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นเวลาคนเข้ามาสั่งซื้อเนี่ยทางเราจะเป็นคนดำเนินการให้ แล้วก็ประสานงานเกี่ยวกับผู้ประกอบการ
อืม อืม
อืมอันนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการด้านหนึ่ง โดยที่อ่าจะมีการ support จากกรมการพัฒนาชุมชนครับ
ก็พูดง่ายๆว่าตอนนั้นทางเซตามอเอง
อืม
ทางเซตามอเองก็ก็ดูอยู่เหมือนกันว่าจะเอาลิงก์อะไรที่มาเชื่อมโยงกับ โอ ท็อป ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เออ
อืมก็เลยไปดีลกับทางกรมการพัฒนาชุมชนซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนนี่เขาเป็นเจ้าภาพในการดูแล
ใช่
โอ ท็อป อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับทีนี้เราเราเข้ามาปุ๊บ
อืม
เออเราเราก็มาขายสินค้าให้กับให้กับอ่าเจ้าของธุรกิจ
ครับ
อืมผู้ประกอบการ
อ๋อครับเห็นบอกมีคุณผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาโอ้เดี๋ยวเราเปิดสายกันสดๆเลยนะครับ น่าจะพูดคุยซักถามข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ครับ
คุณออสนะครับคุณออสอุดรไม่แน่ใจเป็นคุณออสที่มาจากอุดรธานีหรือนามสกุลอุดรนะ
จังหวัดอุดรครับ
สวัสดีครับคุณออสครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมคุณออสโทรมาจากอุดรธานีเหรอฮะ
ใช่ครับโทรจากอุดรครับ
ครับผมมีคำถามอะไรที่อยากจะสอบถามจากทางเซตามอลหรือว่ามีอะไรจะแสดงความคิดเห็นหรือยังไงฮะ
ครับ คราวนี้ผมอยากจะสอบถามทางซีต้ามอว่า
ครับ
คุณออสเอ่อเดี๋ยว
ครับว่า
ขอคำถามอีกทีได้ไหมครับ
ครับขออยากจะถามทางซีต้ามอว่าถ้าสมมุติว่าสินค้าเรายังไม่ได้ขึ้นทะเบียนโอท็อปกำลังรอขึ้นทะเบียนกับโอท็อปเนี่ย
ครับครับ
เราสามารถฝากสินค้ากับทางซีต้ามอเนี่ยลงโฆษณาได้ไหมครับ
อืมมีมีกฎเกณฑ์อะไรไหมฮะ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยเรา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 ก็มีกฎเหมือนกันว่าต้องต้องขึ้นทะเบียนกับทางอ่ากรมการพัฒนาชุมชนแต่ว่าก็ส่งมาให้ขายส่งสินค้ามาให้เราดูดูแล้วก็ทำการถ่ายรูปขายสินค้าได้ก่อนฮะ
ครับ
เพราะว่าทางทางเว็บไซต์เราขายสินค้าอย่างอื่นด้วยอืม
อ๋อเพราะว่า ครับเพราะว่าทางกรมพัฒนาชุมชนก็จะเปิดเปิดลงทะเบียนปีเว้นปีเว้นปีครับสองปีครั้งหนึ่งครับ
อ๋อใช่ใช่ครับใช่
นี่แสดงว่าประสบการณ์ตรงคุณออสทราบด้วย
คราวนี้พอดี
ใช่
ครับพอดีผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเราเราผลิตออกมาเนี่ยคือผมบอกเลยก็ได้ว่าผลิตภัณฑ์ของผมเนี่ยเป็นอะไร
ครับ
ครับครับ
คือผม ผมทอดแมลงขายนะครับ
อืมครับ
อ๋อ
คราวนี้ผมได้ผมก็ได้มีการทำแพคเกจจิ้งมีการทำการรีดน้ำมันอะไรในระดับหนึ่งแล้วล่ะครับมันอยู่ในขั้นตอนของการวิเคราะห์วิจัยแต่ว่าก็ได้
ถ้า
ฝากวางขายตามร้านส้มตำตามร้านอะไรเนี่ยครับมันไปได้แต่ปัญหาเราติดเรื่องการตลาดเนี่ยเราไม่มีพื้นที่ที่จะวางได้เราอยากจะ
อืม
อืม
ทำการตลาดแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆ
อ๋อแต่ตัวตัวอีคอมเมิร์ซเนี่ยฮะมันจะมีคือเราจะมีข้อจำกัดบางอย่างในการจัดส่งสินค้าทีนี้ถ้าเป็นสินค้าที่ที่เป็นสินค้าที่บริโภคแล้วมันแล้วมันสามารถเน่าเสียได้เนี่ยก็อาจจะมีปัญหานิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับคุณคุณออสครับโทษทีนะครับคุณออสรบกวนปิดเสียงโทรทัศน์นิดนึงนะพอดีเสียงสะท้อนนะครับฟังไม่ชัด
แต่ตัว ครับ อ๋อ อ๋อครับครับครับได้ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับต่อเลยครับเมื่อสักครู่นี้คุณคุณทรงวุฒิบอกว่าสินค้าบางทีถ้าเป็นสินค้าที่มันสดสดใหม่ๆและอายุในการเก็บรักษามันสั้นเนี่ยอาจจะไม่สะดวกในการส่งหรือขายบนโลกออนไลน์ครับคุณออสครับ
อืมถ้าผมพัฒนาตัวนี้ให้ได้มีอายุสักประมาณขั้นต่ำนี่หนึ่งเดือนเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
อืม
โอ้ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นน่าสนใจมากครับถ้าอย่างนั้นน่าสนใจมาก
อืม
เพราะว่าตัวนี้มันกำลังพัฒนาในเรื่องของแพคเกจจิ้งกับเหมือนกับว่าตอนนี้ก็จะ
อืม
อยู่เพราะว่าถ้าวางขายธรรมดาเจ็ดวันสิบวันคือสินค้าเรามันสามวันห้าวันมันหมดอย่างนี้นะฮะ
อืม
ครับครับ
ครับผม
ปกติแต่ว่าขายไปแบบว่าให้มัน ให้มันลงกระจายสินค้าให้ได้นะครับ
อืม
อืม
ถ้าอย่างนั้นอาจจะต้องมีโจทย์ให้คุณออสไปต่อยอดอีกนิดนึงก็คือหนึ่งช่วยดูเรื่องของอายุในการเก็บรักษาตัวแมลงทอดนะครับคุณออสครับแล้วก็
อ่า ใช่
ใช่ครับ
สองเนี่ยถ้ายังไม่ขึ้นทะเบียนกับกรมพัฒน์ก็ไม่เป็นไรยังไงส่งตัวสินค้าหรือว่าคุยกันก่อนก็ได้
ฮะ เอามาดูกันมามาคุยกันก่อนก็ได้ฮะ
ได้ได้นะครับ
อ๋อเราเราเราสามารถส่งไปให้ซีต้ามอนี่ดูได้เลยใช่ไหมครับ
โทรคุยกันก่อนดีไหมฮะ
เดี๋ยวจะโทรคุยกันก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อแล้วก็อาจจะให้ดูรายละเอียดในเว็บไซต์ด้วย
ได้ครับได้
นะครับคุณออสครับ
ครับ
ครับ ครับครับได้
แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ยังไงติดตามชมรายการของเราทุกรายการเลยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับแหมทันทีทันใด <laughs> เอามีสายด่วนเข้ามาเลยฮะ ถ้าใครโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นให้ที่หน้าจอ เดี๋ยวคงขึ้นให้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าหมายเลขอะไรนะครับ ก็ใครมีคำถามเพราะรายการเราออกอากาศสดอยู่แล้ว
ครับ อ๋อครับ
นะครับ ก็สอบถามได้ จริงๆคำถามที่คุณออสถามเมื่อสักครู่นี้คงเป็นคำถามที่ล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ผมเชื่อว่าคุณสมมุติคงคิดเหมือนกันว่าจริงๆแล้วคนหรือสินค้ามันจะต้องมีหลักเกณฑ์ใช่ไหมครับว่าอะไรอย่างไรมันถึงจะขายบนโลกออนไลน์ได้
อาใช่ มีข้อจำ ใช่ ใช่คือสินค้าที่ขายในโลกออนไลน์เราก็มีข้อจำกัดอยู่พอสมควรนะครับก็คือสินค้าที่สามารถสามารถจัดส่งได้โดยผู้ประกอบการที่ไม่ทำให้ราคาค่าจัดส่งเนี่ยแบบ overprice
ไม่ถึงยังไงครับน้ำหนักต้องไม่สูงมาก
นน้ำหนักต้องไม่สูงมากที่
เพราะราคามันจะมันจะแปรผันตามน้ำหนักด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะราคาค่าจัดส่งจะแปรผันตามน้ำหนักการควบคุมคุณภาพสินค้าระหว่างการจัดส่งเนี่ยก็
อืม
ก็จะมีปัญหาหรือสินค้าที่แตกหักง่ายอย่างเงี้ยก็ต้องก็เราก็ต้องดูแลนิดหนึ่ง
อ๋อ สมมุติถ้าเป็นเอ่อเซรามิกจากทางลำปางอะไรสมมุติอย่างนั้น
เป็นเซรามิกเป็น ใช่หรือเป็นเครื่องแก้วอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางทางทีมงานผมเนี่ยจะเข้ามาตรวจสอบดูแลกับผู้ประกอบการเนี่ยทั้งหมดสินค้าทุกอย่างที่ขายใน
ครับ
XETAMALL dot com จริงๆเนี่ยผ่านตาทางทีมงานผมแทบทั้งหมดเลย
คือเราต้องสกรีนทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เราต้องคุยกับผู้ประกอบการเรื่องคุณภาพการจัดส่งสินค้า
ครับ
เรื่องคุณภาพในการผลิตสินค้าว่าอ่ามีมาตรฐานในการผลิตสินค้าที่เหมือนเหมือนกันเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นเราแยกประเภทแบบนี้ได้ไหมครับคุณทรงวุฒิครับก็คือว่าสินค้าที่อย่างเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ของคุณออสยังไม่ได้เป็น
เป็นเป็นยังไงบ้าง
โอท็อป
ครับครับ
ยังไม่ได้เป็น โอท็อป แต่ว่าเป็นสินค้าท้องถิ่นสินค้าในชุมชน
ครับ
อยากจะหาพื้นที่ในการขายของ
ครับ
หรือว่าเป็นสินค้าที่เป็น โอท็อป แล้วขึ้นทะเบียนแล้วอาจจะสามดาวสี่ดาวห้าดาวก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ
หรือว่าสินค้าที่อาจจะผลิตกันเองในครอบครัวและอยากจะเข้าไปขายในซีตามอลทั้งหมดนี้ก็เป็นไปได้หมดใช่ไหม
ครับครับ เป็นไปได้หมดครับเป็นไปได้หมดอืม
อื ม
ก็คือถ้าถ้าเงื่อนไขในการขายการจัดส่งเนี่ยอ่าเป็นไปตามที่เรากำหนดสามารถขายของผ่านอีคอมเมิร์ซได้เนี่ยก็คือเราก็ยินดีที่จะขายให้บริการ
ครับ อืมจริงๆเราไม่ได้จำกัดเฉพาะ โอท็อป เพียงแต่ โอท็อป นี่คือเป้าประสงค์ตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมครับที่เราจะที่เราจะขายสินค้ากันบนโลกออนไลน์
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
มีอีกหนึ่งสายนะครับคุณจ๋านะครับถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะครับคุณจ๋าจากกทมนี่เองนะครับคุณจ๋าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณจ๋าเสียงดังนิดนึงครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินชัดไหมคะ
ชัดแล้วครับคุณจ๋าจะสอบถามหรือว่าแสดงความคิดเห็นอะไรครับ
จะสอบถามเรื่องการฝากขายสินค้านะคะว่ามีต้องส่วนแบ่งเท่าไหร่อะค่ะ
ส่วนแบ่งหมายถึง
อ่า
ค่าฝากขายอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์หรือยังไงครับ
อ่าส่วนแบ่งเนี่ยเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตามประเภทของสินค้านะครับคุณจ๋าไม่ทราบคุณคุณจ๋าขายขายสินค้าอะไรครับ
เป็นสินค้าพวกเครื่องประดับอะค่ะ
เครื่องประดับใช่ไหมฮะ
แต่ละหมวดหมู่แต่ละประเภท
แต่แต่ละหมวดหมู่แต่ละประประเภทเนี่ยส่วนส่วนแบ่งมันจะไม่เหมือนกันบางบางบางสินค้าเนี่ยเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะบางสินค้าก็ก็คิดเป็นจำนวนเงินทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราเราต้องดูรูปแบบด้วยต้องอาจจะต้องคุยกันกับอีกทีกับทีมงานนะฮะ
ส่วนแบ่งไม่เหมือนกัน อ๋อ ครับ คนต้องคุยกันอีกทีใช่ไหม อ๋อ มันมีหลายรูปแบบครับคุณจ๋าอาจจะต้องโทรศัพท์พูดคุยกันว่าสินค้าเป็นอะไรแบบไหนและคิดเป็นตัวเลขกลมๆหรือจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับคุณจ๋าครับ
ใช่ ใช่
ค่ะแล้วถ้าต้องการฝากขายต้องติดต่อยังไงอะคะโทรเข้าไปหรือว่าต้องเอาของไปให้ดูกันบ้างอะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ถึงขนาดต้องโทรใช่ไหม
ถ้าถ้า เดี๋ยว
เอ้ยยังไม่ถึงขนาดต้องเอาสินค้าไปให้ดูใช่ไหมฮะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนก็ได้เดี๋ยวเอาสินค้ามาให้ดูก็ได้ฮะถ้าเผื่ออยู่กรุงเทพมหานครนะฮะแต่เดี๋ยวรายการจะขึ้นอ่าให้
นี่เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้นะครับคุณจ๋าครับว่าหมายเลขโทรศัพท์ติดต่ออะไรแล้วก็มีช่องทางการติดต่อกับเซตามออย่างไรบ้าง
ครับครับ
อาจจะมีทั้งทางเว็บไซต์มี
ค่ะ
Facebook ด้วย
มีเว็บไซต์ Facebook ฮะอ่า
ครับผมแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์
ค่ะแล้วสอบค่ะ
ครับครับ
สอบถามเรื่องการจัดส่งสินค้านะคะว่าตัวผู้ขายหรือว่าทางเซต้ามอลจะเป็นคนส่งของอะคะ
อืม
คือการส่งของของเราตอนนี้มีมีสองประเภทนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ขายเลือกเลยตอนนี้เซต้ามอลเนี่ยมีบริการจัดส่งในภายในกรุงเทพมหานครเนี่ยโดยทีมงานของบริษัทเราเนี่ย
ครับ
ส่งสินค้าเองแล้วก็ถ้าต่างจังหวัดเนี่ยตอนนี้เราใช้บริการของไปรษณีย์อยู่แต่ถ้าผู้แต่ถ้าผู้ประกอบการหรือต้องการฝากขายสินค้าเนี่ยสามารถส่งเองก็ได้ครับ
อืม อืมครับ
อืม
จะส่งเองหรือจะถ้าหรือจะสะดวกให้ทางเซตามอจัดการให้ก็ได้
แต่ถ้าถ้า ค่ะ
ใช่คือคือเราสามารถจัดการให้ได้หมดตั้งแต่ถ่ายภาพสินค้าใช่ไหมฮะเอาเอา
อืม
รายละเอียดสินค้าขึ้นเว็บไซต์แล้วก็ทำ marketing ครับ
ครับ
อืม
ค่ะตรงส่วนนี้มีค่าธรรมเนียมไหมคะถ้าเกิดให้ทางคุณจัดการให้อะค่ะ
ค่าธรรมเนียมเนี่ยตตอนนี้เราเรามีค่าธรรมเนียมอยู่นะฮะ
อืม
ที่ ที่อ่าประมาณ ห้าพัน บาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากให้คุณจ๋าเข้ามาคุยก่อน
อืม ขึ้นอยู่กับตัวสินค้าด้วยแหละผมว่านะ
ที่ <laughs> ใช่ใช่
ขึ้นอยู่กับตัวสินค้าว่าเป็นสินค้าอะไรประเภทไหนแล้วก็รายละเอียดของการให้บริการของเซตามอเดี๋ยวช่วงหน้าเราคงมาคุยกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างนี้ครับคุณจ๋าครับ
ใช่
การทำธุรกิจของเซตามอเนี่ยต้องบอกว่าเป็น non ดี ไอ วาย
ใช่เป็นดี
ก็คือว่าไม่ต้องทำอะไรเลยครับเจ้าของสินค้าผลิตสินค้าอย่างเดียวทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงทางเซตามอทำให้หมดเลยอันนี้เท่าที่คุยกันก่อนเบื้องต้น
ไอ วาย ทำให้หมดเลย อ่าใช่ครับใช่
ครับคุณจ๋ายังไงเดี๋ยวติดตามรายการเราจนจบน่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
อ๋อโอเคได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวช่องทาง
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ติดต่อเซตามอก็จะขึ้นให้ที่หน้าจอ
อ่าครับใช่ครับ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้าเรามาเจาะลึกกันครับว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เซตามอทำนั้นให้บริการครอบคลุมมากน้อยแค่ไหนแล้วก็โอท็อปอะไรที่ทำในเวลาที่ผ่านมาเป็นสินค้าที่โดดเด่นและขายดีมากๆเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้ากับจับประเด็นร้อนครับ